สำหรับเรื่องราวในจักรวาล X-Men ของค่าย Fox หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กับการปรากฏตัวของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์หลาย ๆ ตัวในเรื่อง ที่มีที่มาจาก comic ก็คงจะเป็นการรวมทีมพวกเขาที่มีความหลากหลาย ทั้งในรูปแบบทีมที่มั่นคง และทีมที่มาในรูปแบบเฉพาะกิจแต่น่าสนใจมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นทีม X-Men หลักของชาลส์เซเวียร์ไปจนถึง Brotherhood of Mutant ของ Magneto ที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์หลักชุดแรกทั้ง 3 ภาค แต่อีกหนึ่งในทีมที่มีความเฉพาะกิจ และมีความน่าสนใจไม่แพ้กัน ก็คงจะเป็นเรื่องราวของทีม Hellfire Club ซึ่งเป็นทีมที่มีบทบาทสำคัญในภาพยนตร์เรื่อง X-Men First Class ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการ soft reset จักรวาลของ Fox ครั้งใหญ่อีกด้วย ซึ่งทีม Hellfire Club ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับทีม Brotherhood of Mutants อย่างการมีเป้าหมายเป็นการสร้างสถานการณ์ และทำภารกิจเพื่อผลประโยชน์ของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์โดยสมบูรณ์ ซึ่งไม่มีการคำนึงถึงการอยู่ร่วมกันกับมนุษย์เลยแม้แต่นิด แถมสมาชิกแต่ละคนก็ยังมีการทำงานแบบทีมเวิร์กเป็นอย่างดี ด้วยพลังที่เน้นไปยังสายต่อสู้ผสมสายวางแผน ที่ทุกคนในทีมล้วนมีคุณสมบัตินี้ และทีมทีมนี้ก็ยังเป็นทีมในช่วงยุค 60 ซึ่งมีสไตล์การนำเสนอในแบบที่ภาพยนตร์ภาคก่อนๆไม่เคยทำมาก่อนอีกด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะนำเสนอเนื้อหาข้อมูลของทีมมนุษย์กลายพันธุ์สุดแกร่งอย่าง Hellfire Club ว่าจะมีประวัติความเป็นมายังไง และสมาชิกในทีมนั้นจะมีใครบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นของการตั้งทีม Hellfire Club จะถือเป็นกลุ่มก่อการร้ายกลายพันธุ์ที่มุ่งเป้าไปที่อำนาจสูงสุดของมนุษย์กลายพันธุ์ในช่วงยุค 60 โดยทีมนั้นจะถูกนำโดยเซบาสเตียนชอลซึ่งในฉบับภาพยนตร์จะไม่มีการนำเสนอจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งทีมออกมาแต่อย่างใด แต่เป็นไปได้ว่าชอลก็คือคนที่เดินทางไปรวบรวมมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีอุดมการณ์เดียวกันจากทั่วโลกในยุค 50 ตอนปลาย ซึ่งเขาก็ได้เปิดสถานประกอบการพนันบนแถบลาสเวกัสที่ชื่อ Hellfire Club เพื่อใช้เป็นฐานบังหน้าให้กับทีม ก่อนที่ทีมจะเริ่มปฏิบัติงานตามแผนการในช่วงต้นยุค 60 สมาชิกในทีม สำหรับสมาชิกในทีมแรกเริ่มเดิมสุดของ Hellfire Club ก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกรวมหัวหน้าทีมทั้งหมดเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นได้แก่ เซบาสเตียนชอลผู้นำทีม พลังความสามารถในการดูดซับพลังงานทุกชนิดเข้ามาในตัว และปล่อยมันสะท้อนกลับไป เซบาสเตียนชอลถือว่าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ชาวเยอรมันที่นอกจากจะมีพลังสุดแกร่ง เป็นการดูดซับพลังงานทุกชนิดแล้ว เขาก็ยังมีอุดมการณ์แรงกล้า ตั้งแต่ได้รู้ว่าตัวเองมีพลังนี้ขึ้นมา เพราะเขานั้นได้คิดตั้งแต่แรกเลย ว่ามนุษย์กลายพันธุ์ควรจะมีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป และมีสิทธิ์ที่จะปกครองโลก แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือไม่มีใครรู้ได้เลยว่าเขามีอายุยืนยาวมาเท่าไหร่ หรือเกิดในช่วงไหนกันแน่ แต่ที่แน่ๆก็คือเขาน่าจะอยู่บนโลกใบนี้มานานนับร้อยปีแล้ว ก่อนที่ในปี 1944 เซบาสเตียนชอลจะใช้นามแฝงว่าดร.คลาวช์เมดเพื่อเข้าไปทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานให้กับพวกนาซี เขาจึงอยู่ที่ค่ายกักกันเอาชวิทซ์ซึ่งเป็นที่ที่พลังกลายพันธุ์ของอีริกเลนเชอร์หรือแมกนีโตในวัยเด็กได้ปรากฏออกมาเป็นครั้งแรก ชอลนั้นพยายามให้อีริกแสดงพลังของเขาด้วยการขยับเหรียญที่อยู่บนโต๊ะ โดยแกล้งทำเป็นเพื่อนใจดีในตอนแรก และมอบช็อกโกแลตให้กับเขา แต่เมื่อเอริกไม่สามารถแสดงพลังออกมาได้ ชอลก็ได้กระตุ้นอีริกด้วยการเอาแม่ของอีริกมายิงทิ้ง จนทำให้เอริกปลดปล่อยพลังงานออกมา โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเด็กคนนี้นั้นได้หมายหัวที่จะสังหารเขาเอาไว้แล้ว หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปนานนับ10 ปี ชอก็ได้ทำการก่อตั้งสถานประกอบการพนันบนแถบลาสเวกัสที่เรียกว่า Hellfire Club เพื่อใช้เป็นฐานบังหน้าให้กับทีมมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีอุดมการณ์เหมือนกันกับเขา ก่อนที่จะมีปัญหากับวินนี่ลาเวเคีย หัวหน้าแก๊งมาเฟียเนวาดาที่เข้ามาเรียกค่าคุ้มครองตามธรรมเนียม แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นชอก็สามารถที่จะล้มกลุ่มมาเฟียลงไปได้ แถมยังได้สมาชิกใหม่เข้ามาร่วมทีมอีกด้วย โดยในหลายๆฉากของภาพยนตร์เราจะเห็นได้แบบชัดเจนเลยว่าเซบาสเตียนชอจะถือว่าเป็นบุคคลที่สุขุมนุ่มลึกมากๆ และไม่ใช่วายร้ายที่เน้นการใช้อารมณ์โผงผางออกมาแต่อย่างใด แต่ในขณะเดียวกันเขาก็แฝงอารมณ์ที่เลือดเย็นเอาไว้ในตัวได้อย่างแนบเนียน และเป็นคนที่เหยียดมนุษย์ธรรมดาออกมาแบบเห็นได้ชัด แถมพลังของเขาก็ยังแข็งแกร่งในระดับที่ไม่มีใครทำอันตรายใดๆให้กับเขาได้เลยแม้แต่นิด เนื่องจากเขาจะสามารถดูดซับพลังงานที่ถูกโจมตีเข้ามา และปล่อยย้อนกลับไปได้อยู่เสมอ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เขาก็จะถือเป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่งในการวางแผนงาน ทั้งการเข้าไปกดดันเหล่าทหารและผู้มีอำนาจในรัฐบาล จนเกือบจะทำให้แผนการสร้างสงครามโลกครั้งใหม่สำเร็จ อีกทั้งการวางแผนสู้กับศัตรูอย่างชาวเซเวีย และอิริกเลนเชอร์ ชอก็ยังถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม ทางการสร้างหมวกมาป้องกันการสะกดจิตของชาว และสามารถทำให้เอริกไม่สามารถเข้ามาทำอันตรายกับเขาได้เลยแม้แต่นิด แต่ท้ายสุดแล้วในการต่อสู้กับเอริก ชาวก็พลาดท่าโดนถอดหมวกเหล็กออกมา จนโดนชาวสะกดจิตเอาไว้ เขาจึงถูกเอริกสังหารด้วยเหรียญอันเดียวกันกับที่เขาเคยบังคับให้เอริกทดลองใช้พลังมาก่อน ซึ่งการตายของเขาในตอนท้ายเรื่อง มันก็ได้ทำให้ทีม Hellfire Club ถูกยุติบทบาทลงไปอย่างเป็นทางการ และถูกเปลี่ยนเป็นทีมของแมกนีโตอย่าง Brotherhood of Mutants ในท้ายที่สุด เอมมาฟรอสพลังแปลงร่างเป็นเพชร พลังจิตอ่านใจ และภูมิคุ้มกันจากพลังจิต แต่เดิมนั้นเอมมาฟรอสจะถือว่าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่สามารถแปลงร่างเป็นเพชรและมีความสามารถในการอ่านใจกับพลังจิตซึ่งไม่ธรรมดาเลย โดยเธอจะอยู่ในการดูแลของวินนี่ลาเวเคีย หัวหน้ามาเฟียในลาสเวกัส รัฐเนวาดา ที่ต้องการจะใช้พลังของเธอเป็นประโยชน์ในการไต่อำนาจขึ้นไป แต่หลังจากที่เดินทางไปยัง Hellfire Club และได้พบกับชอเป็นครั้งแรก เอมม่าก็ได้รับรู้ว่าชอเป็นมนุษย์กลายพันธุ์จากพลังจิตของเธอ จนเริ่มที่จะมีใจเอ็นเอียงให้กับเขา กระทั่งในท้ายที่สุด หลังจากที่ชอล้มวินนี่ลาเวเคียลงไปได้ จากความช่วยเหลือของเอมมา เอมมาก็ได้แปรพักตร์มาอยู่กับ Hellfire Club และเชื่อในอุดมการณ์ของชอแบบหมดหัวใจ ซึ่งในเวลาต่อมาเอมมาก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในขุนพลเอกของชอที่เขาไว้ใจมากที่สุด เพราะเธอได้มีส่วนร่วมในภารกิจหลายๆงาน และสามารถทำให้ทีมจบงานได้อย่างสมบูรณ์ในทุกๆ ครั้ง โดยเธอก็จะถือว่าเป็นคนที่มีบุคลิกดูเย่อหยิ่งเข้าถึงยาก แต่กลับเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและความฉลาดที่ไม่ธรรมดาในช่วงเวลาของภาพยนตร์ นอกจากพลังร่างเพชรของเธอ ที่ถือว่ามีจุดอ่อนน้อยแล้ว พลังจิตของเธอก็ยังถือว่าแข็งแกร่งมากๆ และถือว่าอาจจะมากกว่าชาวที่ยังประสบการณ์น้อยในเวลานั้นด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามในภารกิจที่เธอต้องเข้าไปหลอกล่อเอกอัครราชทูตโซเวียต เอมม่าก็ได้พลาดท่าถูกชาวและอีริกตลบหลัง จนทำให้เธอถูกส่งไปยัง CIA เพื่อสอบสวนข้อมูลของ Hellfire Club ก่อนที่ในท้ายที่สุด หลังจาก Hellfire Club แตกลงไปแล้ว พร้อมกับการตายของชออีริกที่ใช้ชื่อว่าแมกนีโต ก็ได้ตัดสินใจเดินทางมาช่วยเธอถึงห้องคุมขัง และชักชวนเธอไปร่วมทีม Brotherhood of Mutants ซึ่งเธอก็ได้ตัดสินใจเข้าร่วมทีมทันที ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปทว่าหลังจากเหตุการณ์ในปี 1962 ช่วงเวลาที่ถูกทิ้งห่างไปจนถึงปี 1973 ซึ่งเป็นระยะห่างไปถึง X-Men Days of Future Past เอมม่าก็ได้พลาดท่าถูกจับในภารกิจปริศนา จนเธอถูกโบลิเวียทรัคส์เอาไปผ่าตัดทดลองจนเสียชีวิต ซึ่งภาพศพของเธอจะปรากฏออกมาในแฟ้มข้อมูลของการทดลองเซนติเนลด้วย อาซาเซล พลัง teleport อาซาเซล คือมนุษย์กลายพันธุ์ร่างสีแดง คล้ายๆกับปีศาจที่มีหางปรากฏออกมาแบบชัดเจน ซึ่งพลังของเขาอย่างการ teleport ไปที่ไหนก็ได้ในโลก ก็จะถือว่าเป็นสุดยอดพลังที่ไร้เทียมทานมากๆพลังหนึ่งของเรื่อง แม้ว่าจะยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะจำเป็นต้องจดจำสถานที่เหล่านั้นได้หรือไม่ หรือต้องเคยไปมาก่อนหรือเปล่า นี่ยังไม่นับทักษะการใช้ดาบที่ยอดเยี่ยม การเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว การใช้หางในการโจมตี ที่เรียกได้ว่ารวมๆแล้วเขาก็คือนักสู้ชั้นดี ที่หากมีไว้ในทีมก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก แถมเขาเองก็ยังสามารถพูดรัสเซียได้อีกด้วย โดยในภาพยนตร์ก็จะไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าเขามาร่วมทีม Hellfire Club ได้ยังไงทว่าเขาก็จะอยู่กับชอมาตั้งแต่แรกเริ่ม และออกทำภารกิจหลายๆอย่างด้วยกันมาโดยตลอด ส่วนลักษณะนิสัยของเขานั้นอาซาเซลก็จะถือว่าเป็นคนที่เงียบมากๆ และอาจจะพูดน้อยมากที่สุดในทีม อีกทั้งเขายังถือว่ามีความซาดิสเลือดเย็น และพร้อมสังหารเป้าหมายที่ขวางหน้าแบบไม่ลังเลตามอุดมการณ์ที่แรงกล้า ซึ่งแม้ว่าจะภักดีกับชอแค่ไหน แต่เมื่อเจ้านายเสียชีวิตลงไปในภารกิจช่วงท้ายเรื่องอาซาเซลก็ได้ตัดสินใจย้ายทีมไปอยู่กับ Brotherhood of Mutants จากการชักชวนของแมกนิโต โดยหลังจากเหตุการณ์ในปี 1962 ในเดือนกรกฎาคมของปีนั้นเองอาซาเซลก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่โครงการ Wide Awake สังหารในการสู้รบ ซึ่งเขาถูกคนเหล่านั้นซุ่มโจมตีขณะที่เขาหลับอยู่ หลังจากนั้นศพของเขาจึงถูกชันสูตรและตรวจสอบโดย Trask Industries และถูกโบลิเวีย Trask เอาไปทดลองต่อ ซึ่งภาพศพของอาซาเซลก็จะปรากฏออกมาในแฟ้มข้อมูลของ Sentinel เหมือนกัน ในตอนที่มิสทีคไปเจอ ยาโนสเควสต์ฉายาริปไทด์พลังสร้างและควบคุมกระแสลมอันทรงพลัง ยาโนสเควสหรือเจ้าของฉายาริปไทด์คือมนุษย์กลายพันธุ์วัยรุ่นที่อยู่ในทีม Hellfire Club มาตั้งแต่ต้นแล้ว และแม้ว่าพลังการสร้างทอร์นาโดของเขา รวมไปถึงการปรากฏตัวในทุกๆ ครั้งเวลาที่ทีมเดินทางไปไหนมาไหน จะดูโดดเด่นมากๆ แต่เขาก็จะถือว่าเป็นคนที่พูดน้อย และไม่ค่อยแสดงอารมณ์อะไรออกมามากนัก โดยจะใช้พลัง และแสดงการกระทำออกมาอย่างชัดเจนเวลาทำงานมากกว่า ซึ่งในภารกิจช่วงท้ายเรื่องที่วิกฤตขีปนาวุธคิวบาริปไทด์ก็ยังคงมีบทบาทอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงช่วงที่ชอตาย และแมกนิโตตัดสินใจตั้งทีม Brotherhood of Mutants ขึ้นมาใหม่ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเขาเป็นเพียงสมาชิกคนเดียวจากทั้งสองทีม ที่หายสาบสูญไป และไม่ได้อยู่ในการทดลองของโบลิเวียทรัคส์เหมือนกับคนอื่นๆทำให้ไม่มีใครรู้ชะตากรรมแน่ชัดว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แองเจล ซาวาดอร์พลังปีกแมลงที่ทำให้บินได้ และการพ่นน้ำลายที่มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือระเบิดออกมาจากปาก แองเจล ซาวาดอร์เป็นมนุษย์กลายพันธุ์หญิง สมาชิกคนสุดท้ายที่เข้ามากลางคัน ที่แต่เดิมเธอเคยอยู่ในทีม Division X ของชาลเซเวียร์และอิริกแลนเชอร์ ซึ่งไปพบเธอทำงานเป็นนักเต้นระบำเปลื้องผ้าในบาร์แห่งหนึ่ง แต่หลังจากอยู่ในทีมดังกล่าวได้ไม่นาน เธอก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์การบุกโจมตีฐานของ Division X โดยทีม Hellfire Club ซึ่งหลังจากที่เธอได้รู้แล้วว่าตัวเองและเพื่อนๆ ไม่สามารถสู้กับชอและทีมได้ แถมยังถูกโน้มน้าวใจอย่างหนัก จากอุดมการณ์ของชอที่ชัดเจนที่สุด แองเจิลจึงตัดสินใจเข้าไปร่วมทีม Hellfire Club และช่วยทีมทำภารกิจไปจนถึงวิกฤตขีปนาวุธคิวบา แต่หลังจากการตายของชอ เธอก็ได้ตัดสินใจไปร่วมทีม Brotherhood of Mutants ของแมกนีโตแทน โดยหลังจากเหตุการณ์ในปี 1962 แองเจิลก็ได้พลาดท่าถูกจับในภารกิจปริศนา จนเธอถูกโบลิเวียทรัคส์เอาไปผ่าตัดทดลองจนเสียชีวิต และเธอก็จะเป็นอีกคนที่มีภาพศพปรากฏออกมาในแฟ้มข้อมูลการทดลองของ Sentinel ด้วย ภารกิจของทีมและจุดหักเหที่ทำให้ทีมแตก ภารกิจของ Hellfire Club ในช่วงแรกค่อนข้างที่จะหนักไปในทางข่มขู่และวางแผนให้ผู้มีอำนาจทำตามแผนการที่พวกเขาวางเอาไว้ ทั้งการเข้าไปกดดันให้พันเอกเฮนรีไปพบกับเซบาสเตียนชอลและข่มขู่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของขีปนาวุธที่กำลังจะส่งผลต่อการก่อสงครามระหว่างอเมริกาและโซเวียตก่อนที่พันเอกเฮนรีจะถูกสังหารลงไปด้วยฝีมือของชอลโดยหลังจากนั้นอีริกแลนเชอร์ก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในคนที่หมายหัวทีมนี้จนได้ เพราะเขาต้องการที่จะสังหารชอลลงไปจากความแค้นส่วนตัว จนทำให้ทั้งสองได้ปะทะกันบนเรือ แต่อีริกก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับทีมได้เลย จนเขาได้เข้าไปอยู่ใน Division X จากการชักชวนของชาลเซเวีย นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Hellfire Club มีศัตรูหมายเลขหนึ่งเป็น Division X ที่พยายามจะขัดขวางแผนการการปั่นป่วนรัฐบาลของพวกเขา ด้วยการเข้าไปแทรกแซงอำนาจ ในการปล่อยขีปนาวุธ เพื่อก่อชนวนสงคราม มันจึงทำให้ทั้งสองทีมได้มีโอกาสปะทะกัน ซึ่งจากความแข็งแกร่งและการทำงานแบบทีมเวิร์กในช่วงต้นถึงกลางเรื่อง Hellfire Club ก็แทบจะไม่มีจุดอ่อนอะไรให้ Division X โจมตีได้เลยแม้แต่นิด แต่หลังจากที่เอมมาฟรอสพลาดท่าถูกอีริกและชาวตลบหลัง ในแผนการหลอกล่อเอกอัครราชทูตโซเวียต มันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมอ่อนแอลงไป จากการเสียหนึ่งในคนสำคัญอย่างเอมมาแม้ว่าจะได้แองเจิลเข้ามาแทน กระทั่งในช่วงวิกฤตขีปนาวุธคิวบาตอนท้ายเรื่อง จากการต่อสู้ที่วุ่นวายของทั้งสองทีม ที่มีทหารมาแทรกแซงด้วย มันก็ทำให้หัวหน้าทีมอย่างชอตายลงไปจากการสังหารของแมกนีโต จนนั่นเป็นการยุติทีม Hellfire Club ที่เป็นหนึ่งในทีมมนุษย์กลายพันธุ์ซึ่งมีทีมเวิร์กดีที่สุดทีมหนึ่งลงไปตลอดกาลก่อนจะได้แมกนีโตเข้ามาดูแลสมาชิกทีมที่เหลือ และเปลี่ยนชื่อทีมเป็น Brotherhood of Mutants แทน และนี่แหละครับ ก็คือเรื่องราวของทีม Hellfire Club ทีมมนุษย์กลายพันธุ์จากยุค 60 ที่ถือว่าแข็งแกร่งและมีอุดมการณ์ชัดเจน เพราะแม้ว่าสมาชิกของพวกเขาจะมีน้อย แต่กลับกันแต่ละคนก็ล้วนมีฝีมือและคุณภาพในการทำงานที่สูงมากๆ จนทำให้ทีมสามารถทำภารกิจที่สำคัญหลาย ๆ ครั้งได้สำเร็จ และเกือบจะบรรลุเป้าหมายใหญ่ได้แล้ว จนถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีอายุไม่นานมาก แต่มีเรื่องราวมากมายให้ได้ค้นหาอยู่ตลอด และเพื่อนๆหรอครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับทีม Hellfire Club จากภาพยนตร์ X-Men First Class นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ